ไปเอาก่อนไหนดีพี่ว่า
พี่แม้ก่อนลาวา
ได้ ที่มันมีกล่องใช่ไหม
เกาะ ลาวาใช่ครับผม เราอยากรู้ว่าตรงกลางลาวาที่มันอันตรายขนาดนั้นจะมีอะไร
จะมีอะไรอยู่
Yeah โอเค
อุ้ย
make
โอเคปะ
เออไอไอสะพานนี่มันออกเสียงไงครับผมอยากรู้จังเลย
กล่องไอ้ bridge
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 bridge อันตรายอะคำเนี้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็กลัวพลาดไง
อ๋อ
<laughs>
ในถ้าแหลกเราเหลือเยอะงั้นทำงี้ได้
bridge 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 แล้วแล้วทะเลอะครับ เอ่อชายหาด
beach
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 ถ้าสั้นนะไม่ใช่
แล้ว แล้วที่มันแปลว่าอะไรนะสัตว์เหรอ
เออ หมาตัวเมีย
อันหนึ่ง
อันนั้นสั้นๆวิ มาอาบน้ำแร่กันไหมครับน้ำร้อน
อย่าเลยฮะ
เหรอ
มันถึงมันจะมีแร่ก็จริงแต่มันร้อนนะ เดินไปอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ฮะ
เออดีว่ะ
เออ
ฮัลโหล ว้า
อู
ว้
นี่ไงให้ไป Nether อะใช่ป่ะ
มีไฟแช็กมีใช่เลย
โอ้
obsidian โอ้ได้ละทำได้แล้วเนี่ย
สุดยอด เอาเลยเอาเลยพี่หยิบเลยผมลาวาแล้วกันพี่เอา obsidian ไป
โอเค
ไฟแช็กคนละอันคนละสองอัน
โอเค
เอาไฟแช็กมาด้วยดิ เอามาเลยเออ อันนี้ก็จะจะขุดทิ้งให้รู้ว่าเรามาแล้ว
ค่าจะเต็ม
เยี่ยม
ร้อยเอาไงฮะ
เอาไงดีแล้วควร
ตรงนี้เลยดีไหมฮะ
ดีเหรอ <laughs> เออ เราควรจะ เราต้องหาที่ที่ไกลกว่าฐานเราปะ ในการทำประตูอะ
เพราะว่า
หรือว่าทำตรงไหนก็ได้หรือไง
ก็ ตรงไหนก็ได้ครับ
ตรงไหนก็ได้เหรอ
ชิวๆหรือว่ายังไง
ต้องหาที่ที่เรามาง่ายๆด้วยไหม
ก็ได้ฮะ ตรงที่ ไปไปโดดโดดไปสู้ต่อเลยฮะโดดไปเลยฮะ
โอ้ โอ้ไม่เอามั้งไม่ดีมั้งอุ้ยนั่นไง
<laughs> ได้เลย
ตายเลย
ถูกเผาไหม้
สร้างแถวๆนี้ก็ได้มั้งเนี่ยตรงเนี้ยแถวๆนี้แหละ
Yeah โอเค
เนาะโอเคเดี๋ยวเตรียม
นะการทำนี่มันจะต้องทำยังไงนะทำเป็นแบบว่า
เดี๋ยวนะ อ่ะวางตรงนี้สองอัน
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ต่อขึ้นมา
อ่ะข้าง
ปึ๊บปึ๊บ
ๆขึ้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกอีกอันนึง
ปึ๊บ
อ่าแล้วก็แล้วก็แป๊บนึงขึ้นทางนี้อีกสามอัน
หนึ่งสองสองสาม
เฮ้ยเกินแล้ว
อ้าว
<laughs> ขาดกี่อันเอ้ยตอนนี้เรายังมีอยู่อีกกี่อัน
เจ็ดอันครับ
อ๋องั้นยังได้อยู่ก็ต่อนี่เลยต่อตรงคบเพลิงนี่เลย
จึ๊บ
นั่นแหละปิดไป
อ๋อเหรออ้าว
อ่าจุด
ผมเพลินตอนเนี้ยผมไม่อยากเชื่อว่าผมเพลิน
เพลินเพลินได้อยู่จุดเลย
เออ คือที่ผมจะที่ผมจะวางเลยไปเพราะผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะพูดที่ช่องคุณเฉยๆครับ
ว่า หืม
มันเพลินครับ
อ๋อเพลินอ๋อ
เกมมิ่ง
โอ้โห
<laughs> ลึกล้ำลึกล้ำอันนี้คือเป็นการแถนะครับด้นสดมาก
ฮาเลยฮา โอ้
ที่จริงพลาดเองแหละครับ
ไปไปเข้าไปแล้วอุ๊ยเลย
อ้าวอ้าวไม่ใช่ประตูอย่างนั้นนะครับ
<laughs>
ฟ้าฟื้อฟ้า
ไหนมาดูซิ
เข้าไปนี่เป็นดาวอีกอันนี้ทำไงเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไม่มีไม่มีนรกหรือเปล่าเนี่ยมันมันไม่ว้าไปอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวต้องรอป่ะนั่นมาแล้วมาแล้ว
โอ้ my god โอ้อันตรายมาก
โอ้นี่เป็นนรกจริงๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ในที่สุดเราก็มานรกแล้วเราก็ควรจะมาแค่นี้แล้วเราก็ควรจะกลับได้แล้วล่ะ
ไปเฮ้ยตรงนี้มันมี fortress ด้วย
ปราสาทเหรอฮะ
เอออยู่อยู่หน้าเราเลย
เราควรจะไปเหรอครับ
เราไม่ควรไปอ่ะ
เรากลับเถอะ <laughs> เราแค่อยากมาเหยียบ
กลับเหอะกลับเหอะ โอเคมาเรามาดู achievement ก่อนไหม
จัดไปไปดูซิว่าเราสำเร็จอหย่างบ้างอะ
มาดูดี โอ้โห
อ่าดูซิ
ดูดิสามสิบเฮ้ยเราได้กี่อันแล้วเนี่ยได้สิบสี่แล้วนะเหล็กอ่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วเกือบครึ่งแล้ว
เออ
เราไปนรกแล้วเท่าที่จำได้
<laughs> คือเราเราแบบเราแค่ผ่านไปแล้วก็แบบเราไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่แค่นั้นแหละ
อ่าโอเคถือว่าไปแล้วนะครับทุกคนเป็นพยานนะยังไม่เจออย่างอื่นเนาะไอ้บ้านน่ะ
Yeah ยังฮะ
บ้านแมนนี่กับแดนน่ะใช่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่เรายังไม่รู้เนาะ
ใช่ฮะ
อืม
ยังไม่ทราบเลย
ยังมิอาจรู้ได้
นั่นไงผมว่านั้นน่ะเขาวงกตแน่นอนอ่ะ
ไปไหนต่อดี ไหน
เห็นปะบนสุดนู้นอ่ะ
บนสุดนู่นไหน
ทางทางที่ผมหันเนี่ยไปทางนรกไปทางเนี่ย
อ๋อข้างกลมๆนั่นเหรอ
ไปไกลๆนู่น ใช่ผมรู้สึกมันใหญ่มาก
เฮ้ยมันคือไอ้นี่เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเช็ค achievement
แล้วผมเห็นมันเป็นหลุมหลุม
เนี่ยเนี่ย Dungeon Giant Sphere เนี่ย
โอ้เออวะ
เออ แต่เป็น dungeon นะ
แล้วอันไหนจะเป็นเขาวงกตโอ้อันนั้นก็ใหญ่เหมือนกันฮะดาวม่วงครับ
ไหนไหนไหน เออว่ะ
มากอ่ะอันนี้อาจจะเขาวงกตนะ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
หรืออันนี้ใจแอนสเปียร์
ไม่รู้อ่ะ
เอาละฮะเอาละฮะสับสนเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละ
เอ้ยพี่ผมสงสัยอ่ะ อยากรู้ไอ้ข้างบนเนี่ยเหลืองๆเนี่ย ไปดูไหม
เอาเลยฮะจัดไป
บนประตูเนี่ยปะ
ลุยไปเลยฮะ
เราขึ้นไงดีอ่ะ
ก็
เอาบันไดไหมผมผมคราฟดีกว่า
โอเคครับ
เรายังมีไม้อยู่นะ นั่นแหละ โอ้เอามาเยอะเกินไปเนี่ย
เหลืองเหลืองอุ้ย
อุ้ย
ขนนี่ลุกเลยครับ
อะไรแวบๆ
ก็ตก จบเลย โอเคขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ข้างใต้นี่ไม่น่าจะมีแล้วละตรงนี้ก็ต่ำแล้วไหนดูฝั่งนู้นสิ ก็มีอีกหน่อยหนึ่ง ดาวใหญ่ เออเหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่
จริงเปล่า
แต่ก็ไม่น้อยนะครับ
ไม่น้อยนะครับ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ
ก็ไม่เยอะนะครับ ว้า ได้จริงๆว่ะ เป็นแบบนายช่างจริงๆลงบันได
เสียวเหมือนกันนะนี่ บันไดหมด
มีการหันหน้ามายิ้มให้ผมดูด้วยนะ
<laughs> ลง หันมาดู
เชื่อไหมถ้าเป็นผมเล่นกับคนอื่นนี่ผมจะต้องแบบไปกันแบบโง่ๆแน่นอนอะไปกันแบบหิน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 ขึ้นมา พอขากลับนี่รู้เรื่อง
<laughs>
ขุดลงอะไรอย่างงี้ นี่แบบนี่บันดงบันได
เนอะ
ย้อนจริง
อันนี้มันฟองน้ำเปล่า
ใช่ใช่นะฮะ
ฟองน้ำนะครับ
ใช่เป็นเป็นดาวนุ่ม
นุ่มนิ่มเลย
หืมคุณยืนอยู่ได้ยังไงตรงนั้น
หืม
มันสุดยอดมากฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู สุดไหมฮะ
สุดครับ อืม
หลุดเลย
<laughs>
สามารถลอยได้เบา
เหมือนมาริโอไง มาริโอก็ทำแบบนั้นได้ นี่ โอ้โห ต้นไม้สีส้ม
ๆทางที่งดงามมาก
มันไม่ใช่ต้นไม้ป่ะ
ต้นไม้สีส้ม
หรือมันคือต้นไม้เหรอ
เป็นแบบต้นไม้อวกาศ ทำมาจากอะไรฮะ
ไหนดูสิ เคล ดินเหนียว
เอกับบูแน่นอนหรือเปล่า
ใช่
อ้าวของเต็มใช่ไหมเนี่ย
เอา glowstone ไปกับไปเก็บบ้านไหม เฮ้ยกล่อง อ๋อ นี่ Ender Chest กล่อง Ender Chest นี่ไงพี่เก็บในนี้ได้นะ
วู้
เนี่ย Ender Chest
วู้
เฮ้ย กล่องเต็มเลย เฮ้ย
วู้
Splash Potion of Strength Splash Potion of Night Vision Slow Poison
มีเมล็ดข้าวแล้วก็ชูก้า
Heal บุญเอ้ย bone meal เออ เฮ้ย เราปลูกข้าวได้แล้วเหรอ ปลูกข้าวในอวกาศอ่ะ
ใช่ครับ คงอยากให้เราปลูกข้าว
คงงั้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทางนู้น มีอีกเหรอ
Yes มีเตียงกับ Ender Chest
อืม
อ๋อนี่ไงเราจะใช้ Ender Chest เอาใช่ไหม
ใช่
เปล่า
เราเก็บ Ender Chest เก็บของได้ เก็บเข้าไปก่อนแล้วกัน
เอาหนึ่งไว้กับตัวหนึ่งไว้กับบ้านเงี้ยถูกไหม
<laughs>
ใช่ไหมว่ามันเก็บมันเชื่อมกันใช่ปะหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้
อ๋อมัน มันเชื่อมหมด มันเชื่อมหมด เราสามารถขุด Ender Chest ไปด้วยได้เลย เอาไปเลยไหม
อะไรก็ได้ฮะ
มันต้องใช้อะไรขุด Ender Chest ผมก็ไม่รู้นะ กล่อง
โหโห
โอ้ มันขุดยากมากอะ
แอกเหรอ
pickaxe หรือเปล่า มันจะหายไหม
น่าจะ pickaxe นะอ๋อเหรอมีหายด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ ผมลองอยู่ ไม่หายมั้ง นั่นไง <laughs>
หายเหรอ
หายปะ
ไม่รู้ปึ๊บ
เอ้ย ได้ obsidian มา หายแล้วล่ะ
เงิบครับ
เงือบโอ้ย ตรงนั้นมีกล่องหนึ่งยังได้อยู่
ต่างคนกับต่างไม่รู้
เย่
ฟันมัน
โอ้โห
อันนี้อะไรฮะ knockback เหรอ
เออ knockback อะ
โคตรไกลอะ
สุดยอดมาก
กระเด็นทีแบบรุนแรงมาก
เอาละ
เตียง
ของยังอยู่ข้างใน โอเค
ลาก่อยนอนปึ๊บ
นอนบนนี้เนาะ โอเค
มีอะไรกันไหมเนี่ยไม่มีแล้วมั้ง
ไม่น่ามีนะ ตรงนี้
น้ำยาสเปซเยอะมาก
น้ำยา เออ มันเป็น potion นี่ มัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่า ที่ฐานเรามันบอกว่าให้ collect หรือให้ทำ
correct นะผมว่า
collect ใช่ไหม ถ้า collect ก็คือเราก็ได้แล้วนะ
ใช่ แค่เก็บไปเฉย
เดี๋ยวผมไปเช็ค
แต่ได้แล้วล่ะครับผม
สักครู่หนึ่ง
จัดไปปึ๊บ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 โอ้
เออ collect จริงๆด้วย แปลว่าเราได้แล้ว
เยี่ยมครบแล้วครับผม
เยี่ยมครับ
อ่ะถือว่าติ๊กไปเลยแล้วกันไม่ต้องเก็บ
ถือว่าติ๊กไป เดี๋ยวค่อยไปเอา เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่อยู่บนฟองน้ำ
โอเค
ทีนี้ก็มีเกาะข้างๆอ๋ออันนี้ไปแล้วนี่
เกาะข้างหลัง มีปะ
อู้ทางนี้ดูน่ากลัว
แต่อีกนิดนึงเราก็จะถึงข้างบนแล้วปะไอตัวสสว่างสว่างอะ
ใช่ครับผม
กลมๆนั่นน่ะนั่นคือ Micro Sun หรือเปล่าดวงอาทิตย์เหรอ
ใช่ผมว่าไอ้เหลืองๆอะไมโครซัน
ดูดูเหมือนดวงอาทิตย์สุดแล้วเนาะ
ใช่เพราะมันเป็นทำมาจาก glowstone มีแสงไงครับดาวฤกษ์แน่นอน
เออ
เลิก หรือว่าอันนั้นวะมันมีอีกอันหนึ่งนะ
อันไหน
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นดาวทองแต่มีกระจกสีเหลืองล้อมรอบ
อ๋อ
มองจากไกล
แล้วทางนู้นมีอะไรอีกหรือเปล่า
ๆนั่นไงมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับมองจากตรงนี้
มองไปทางไหนครับ
มองไปทางคุณต้องมาอยู่กับผมนี่
ทาง
เพราะมันสูงฮะ
ไหนไหน พี่อยู่ไหน
ขึ้นขึ้นมาบนต้นไม้เนี่ยครับ
เราขึ้นต้นไม้ด้วย
ใช่ฮะเราจะเห็นวิวที่กว้างไกล นั่นนะครับเห็นปะ หลังที่มีลาวา volcano ครับ
อังโวคาโน
เย่เนี่ยมองตรงนี้เลยฮะตรงผมเนี่ย บ้านอยู่หลังหนึ่ง
มองไงวะ
คุณไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
แสดงว่าคุณปรับไอ้นี่ไว้ต่ำหรือเปล่าใช่ไม่แน่
render ต่ำหรือเปล่า อืม
แล้วก็ข้างบนนั้นนะฮะ ดาวใหญ่ๆนู่นนะครับ
โอ้นั่นน่ะมีบ้านจริงๆข้างบน
บ้านอยู่แล้วก็
อันนั้นหรือเปล่าไอ้ที่แมนนี่กับแดนอะไรน่ะ
มีสองบ้านฮะผมไม่แน่ใจมีหลังนั้นคือหลังใหญ่แต่หลังที่อยู่หลังบาคาโน่นั่นเป็นหลังเล็กครับ
เหรอ อ่า อ๋อครับอุ๊ย
แต่ถ้าตรงเนี้ยครับคือหลังคุณ
<laughs>
<laughs> ยังไงดีฮะไปทางไหนดีไปบ้านใหญ่ก่อนใช่ไหมหรือว่า
เออยังไงดีล่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดาวนี้ยังไม่ได้ดูปะ
ไหนดาวฮะ
เกาะเนี่ยเกาะเล็กๆเนี่ยอันนี้แหละ นี่ไงมีกล่องอีกอันหนึ่ง
ไม่ได้แช่ นี่เราไม่ใช่ที่เราขึ้นมาเหรอ
เอ้ยได้ด้วยเว้ย สปอนจ์ยังไม่ได้เลย
ทวิงทวิง
สปอนจ์มันไว้ดูดน้ำนี่ ดีไหมเอาไปดูดน้ำ
แบบใช้แทนหลอดอย่างเงี้ยเหรอครับ
เอ๊ะ
ยังยัง ยังจะเอา
<laughs> นิดหน่อยก็เอา
จะถามซื่อ
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ๆเอาทุกเม็ดนะครับบอกเลยมันต้องมีคนขำอะขำเพราะอะไรฮะขำแป๊ก
อืม ขำเพราะว่าแบบขำเพราะมันไม่ขำใช่ป่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยคุณผมว่าตรงนั้นมันต้องเป็นเพชรแน่นอนฮะ
ขำเพราะไม่ขำ ไหนไหน
นะ เกาะน้ำเอ้ยเห็นเกาะน้ำแข็งไหม
ที่มันเป็นแบนๆอ่ะนะ
กลมๆครับ
เออ
กลมๆฝั่งนู้นนะครับ หลัง หลังที่เราสู้กับ
อ๋อ อ่าเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่านั่นแหละมันเห็นมันเป็นสีฟ้าๆอยู่ข้างในครับผมไม่รู้เป็นบล็อกอะไรบล็อกน้ำแข็ง ไม่น่าใช่บล็อกน้ำแข็งนั้น
เพชรหรือเปล่าใช่ไหม
อาจจะนะฮะต้องเข้าไปดูใกล้ๆสวัสดีฮะ
ไปดูไหม เราต้องไปแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เราจะได้เก็บเพชรเก็บพลอยไปขาย
ใช่ ป่ะ
ค่อนข้างไกลเลยนะ
เราต้องไปดูละ
เอ๊ะอาจจะไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ไม่ไกลมั้ง
แล้วก็ ทางกลับ ปิ้วปัก
ไม่ไกลหรอก โอ้โห เหมือนจะไม่ไกลนะ
แต่พอมาดูใกล้ๆปุ๊บไกลเลย
ปุ๊บไกลเลยเออ เห็นใกล้ๆปุ๊บไกลเลย
แต่เราก็ต้องผ่านเกาะไปทีละเกาะสองเกาะ
เฮ้ยไม่ไกลเท่าไหร่ นี่ได้อยู่
น่าจะเป็นเพชรนะผมว่ามองจากตรงนี้
อืม เฮ้ยเหมือนพริสมารีนอะ
เอาละฮะเราต้องรอรุ้นกันว่ามันคืออะไรเฮ้ย
อุ้ยตกใจหมด
กระโดดแบบ ตื่นเต้ว นะฮะ นี่คือช่าง ช่างชายสยาม เขาสามารถจะมีความสามารถในการต่อที่แบบรวดเร็ว
ใช่
สามารถสร้างบันไดสร้างบล็อก สะพาน
อันนั้นมันก็พื้นฐานหรือเปล่า
แต่พื้นฐานผมนี่ดอยมาก
<laughs> เออมันเป็นกระจกอ่ะ
ใช่ต้องลองไปดูฮะอุ้ย ชิปลั่นเมื่อกี้
อืม
ผมกำลังจะไปช่วยต่อแต่ว่าลืมกดชิปฮะ วิ่งเลยทีเดียวเมื่อกี้ ปับปับปับ ตัวคือธรรมะทแมงจริง
<laughs>
ยักยักฮาดิ
เออ
นี่โตลงไปเลยว้า ปาก
อ๋อมันเป็นกระจกตันเหรอ เฮ้ยเพชรจริงๆด้วยพี่กัน
แน่นอนเราเข้าไปเลยฮะ
โอ้ พี่มีเหล็กมาไหม
เข้าไปเลยฮะ เออว่ะ
มีป่ะ
มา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 มี กลับไปเอาเหล็กก่อนสินะ
ใครกลับผมกลับไหมผมหิวอยู่
ก็นิดหน่อย อยากกลับเร็วๆไหมฮะ
ไม่ได้ พี วี พี off
ไง
ไหน โอ้โห นึกว่าจะมาผลักผมลงไป
ก็อยากผลักอยู่นะแต่ว่าทำไม่ได้ไง พี พี off ก็เลยแบบ
อืม
เราต้องแบบฆ่าตัวตาย
อ้าว
อันนี้ผมมาเกิดไหนวะเนี่ยอ๋อเกิดยาน
นั่นน่ะดิ อ๋อเหรอ
เกิดยานพอดีเลย
ดูเหมือนว่าผมจะบั๊กนะผมจะไปเกิดอ๋อได้ละเกิดบนยานเหรอเออเมื่อกี้มันบั๊กมั้ง
เกิดยาน อะไรดีนะของเยอะจัง
อ่าพี่เอาเหล็กไปก่อนสามอัน เรายอมสละเหล็กของเราสามชิ้น
ใช่
เพื่อที่เราจะไปเอาเพชรเลย
ใช่แล้ว ถ้าเกิดสมมุติปุ๊บ มันเหล็กไม่พอขาดสามอันก็แสดงว่าเราได้ครบแล้วแหละ
<laughs> แบบสมมุติว่าครบใช่ไหมเหมือนจะครบแล้วอะไรเงี้ย
เออถ้ามัน ถ้ามันไม่พอจริงๆนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติแบบเราหาได้เกินสามสิบก็โอเค
อืม ก็โอเค
หยวนหยวน หยวนหยวนได้อยู่ โอเค
เท่านี้เราก็จะเอา Ender Chest กลับมาได้แล้ว ถ้าเกิดเรามีเพชรนะ
อ่าฮะ
เออไป ไอ้ตรงกระจกที่เป็นดาวนั่นน่ะ ที่ล้อมเพชรอยู่อะถ้าเกิดว่าเราทุบดีๆเรามันเป็นบันไดขึ้นมาได้ด้วยนะ
อ๋อเออ ได้เลย
โอ้ตรงนี้เสียวมากอะนี่ดึงอะดึง
เออถ้าผมตายในลาวา
อะดึง ลองไหมล่ะ
เราก็อ๋อแต่มันไม่เป็นไรในของไม่ตก
ใช่
แต่ถ้าของตกอ่ะ
<laughs>
ก็หายไปตั้งแต่ตกโลกแล้วอู้นั่นไงนั่นไง
หืม
ได้ลองแล้วได้ลองจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ ลาลาก่อยครับลาก่อย
ดับไหมดับไหม ดับไหมดับ โอ้อ้าวเกิดมาตกโลกอีกเอือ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 
<laughs>
นี่ฮะเป็นเหตุผลของการไม่ระวังฮะแล้วเราก็ รู้สึกว่าเราจะตกโลกอยู่ประมาณ สามสี่ ทีนะครับตอนนี้ ผมเป็นท้องร่วงแล้วฮะตอนนี้เป็นอหิวาตกโลกครับ
อืม
เงิบมากเลย
<laughs>
เกิดใหม่สักทีท่านผู้ชมเอ๋ย ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนไม่อยากจะเชื่อ เมื่อกี้ผมก็ว่าผมนอนที่เตียงแล้วนะ
ก็นอนแล้วเหมือนกันนะ สงสัยมันมันคงติดอะ บล็อกมันคงติดกัน นั่นแหละครับ
ฮะขุดนำไปก่อนเลยฮะเดี๋ยวผมไปขุดเวทให้
อ่ะได้
นำไปก่อนเลยเพราะว่าผมอาจจะตกลาวาอีกรอบก็ได้เมื่อกี้แบบอยากอาบน้ำแร่ไงครับ
อ๋ออยากลองใช่ไหม
ใช่มันรู้สึกแบบอืมขั้นเนื้อขั้นตัวเห็นน้ำส้มๆอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค
แต่แบบอ้าลงไปว่ายเล่นกันสักหน่อยนึง
ไปพวกเราอะไรอย่างงี้ป่ะ
ชิวๆ เออ ถ้าแบบ
เดี๋ยวผมดูเนียนๆก่อนมันมีอะไรข้างในบ้าง น่าจะเป็น เอ้ยแล้วผมจะขุดยังไงผมไม่มีเหล็ก อ๋อพี่กันมาแล้วโอเค ตรงนี้แหละ เนี่ยครับ
มันคงแบบว่าอ๋อพี่กันคงมาไม่ถึงอะไรเงี้ย
คงมาไม่ถึงหรอก อืม
<laughs> เดี๋ยวก็แช่น้ำแร่อีก
<laughs>
แช่แช่น้ำนมตลอด
ใช่ เข้ามาในนี้จริงๆก็มึนเหมือนกันนะเนี่ย
พูดละ ครับ
เออมึน
เป็นแบบอะไรที่เราจะต้องแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บลงไป
ถึงแล้ว
yeah
เย่
เดี๋ยว I get diamond ให้
ได้เลย อ่ะเชิญ โอ้โหได้ diamond แล้ว ไม่คิดว่าจะได้
Break diamond นี
ได้เยอะด้วย
่ นี่ไง
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอามาทำของหากินแล้วได้ชิว
ใช่ สวยงามจริง
ได้บน
ๆสวยงามจริงๆ ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะดาวดวงนี้เนาะ
ใช่ครับ เพราะมันใสกลวงมาก
ใสมาก
ดาวเพชร
อืม เยี่ยม
เย้
ป่ะหาทางขึ้นอุ้ย
ปึ้ม ขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อนี่
นี่แหละ ขึ้นไงอ่ะ
อันหนึ่งพึ่ง
อ๋อโอเค
งงมาก
งงงงจริงๆ
เอาละเอาละสิงร่างกัน
<laughs> เอาขึ้นไม่ได้ตรงนี้
ได้ละ อ๋อ ไม่ได้
เออ
ปึ๊บ
โวคาโนใกล้ๆไปไหม
โอเค ลุยเลยฮะ
Volcano เอาละแต่ว่าเหมือนว่าบล็อกต่อของผมจะหมดแล้ว
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
เย่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบักกันจะลองต่อให้ดูฮะ
เชิญ
เราจะต้องแบบทำตามโดยการหมุนหัวแบบนี้ถูกไหม
ใช่แล้วถอยหลังเลยแล้วคลิกค้างไว้เลย
หลัง
น่า
เขาเรียนมาดีฮะ คิวช่างนนท์
<laughs> ผมก็เรียนจากคนอื่นมา
คิวมาก ปกติเล่นแต่ก่อนเนี่ยจะแบบค่อยๆยุบยุบเพราะว่ากลัวอ่ะ เดี๋ยวไปไหนครับเนี่ยสงสัยเมาเมารถ ที่ขึ้นมาจาก ดาวเพชรงง
โอเคระวังระวังระวัง ข้างหลังเริ่มร้อนไหม
เอ่อผมเริ่มรู้สึกแบบ
อุ่น
ร้อนๆอุ่นตูด
ๆเริ่มอุ่นตูดแล้ว น่าไปะ
yeah
อันนี้อะไรแซนเหรอไม่ใช่อ่ะใช่ปะเคล
ได้เป็นเคลอ่าเคล ใช่ไหมวะ
เค
โอเค โอเคโอเค
เคเค
โอเค
เคเคใช่ไหมเคใช่ไหม
โอเคครับ
อ๋อ
ใช่เคเค
เคเคเค
โอเคเคเค
เออ
ไม่หยุดไม่หยุด เอาละฮะเราจะขึ้นไปจุดยอด จุดสุดยอดมี
<laughs> โอ้โห
อะไรเหลืองๆอยู่ข้างในนะอยากรู้จังเลย ทำลายโวคาโนมันทิ้งนี่ก่อน
โอ้ข้างในมีอะไรเนี่ยเค้ก
เค้กเหรอ
เอออุ้ย skeleton ด้วย นี่พี่ต้องเข้ามาข้างในมัน
<laughs> นี่ผมกำลังไล่ปิดยอดหัวพีระมิด
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
พยายามปิดไฟอยู่ฮะ
ปิดไฟก็มืดดีครับ
<coughs> ไฟมันปิดบ้างไหมเนี่ยน่าจะปิดอยู่นะ ปิดไฟกันดีกว่า ปิดถูกปิดผิดก็ไม่รู้ปิดมั่ว
<laughs> ลองดูต้องลอง เออ นั่นแหละ
ลาก่อย
แต่มันเยอะอะ
ลาวาลาก่อย
เยอะมาก
อะไรเนี่ย
โอ้
อยากรู้ อยากเห็น
น่าจะเป็นเคลย์ป่ะ
ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ตกนะครับ
โอ้โห
ตกนะครับ ตกนะครับ บอกเลย เฮ้ย แต่เราก็น่าจะเสี่ยง เพราะว่า ชิวๆอยู่แล้ว
ไม่ไม่นี่ทางนี้มันมีทางเข้าอยู่เมื่อกี้ นี่ทางนี้พี่
เหรอ
เออ
อาจจะแบบโดดลงไป เพราะเรามีแบบบวกหมื่นเลเวลอะ
โอ้เหรอ
ตกลงมาจากที่สูงกว่านั้นก็เคยมาแล้ว
<laughs> อืม
บอกเลยประสบการณ์ช่ำชอง
นี่ทางนี้ทางเข้า นี่แหละแต่ว่า
เรื่องการตกให้บอกผม
ทางซ้ายระวังเพื่อนเรา
Hello it's me
อืม เยี่ยม
เค้กเลยหิวพอดี
อุ๊ย
มีอะไรเนี่ย มีแต่เค้กอ่ะ มีกล่อง กล่องมี
พี่มี cobblestone ไหม
fire stick ว่ะ
อะไรนะ
มันเป็น fire stick
สเต็กเหรอ
บวก fire stick stick
stick
ใช่ fire aspect ห้า knockback สาม
อืม
เราถือตีได้เหรออันนี้
เหรอ
อยากลอง
ไม่ใช่ว่ามันให้เอาไป
ได้ไหม
enchant รวมกับของเหรอ ต้องลองถือตีดูอุ้ยได้เหรอ
บงบง บง
เอ้ยโกงโกงงั้นนี้ก็ตีได้ไม่จำกัดเลยป่ะครับ
ไป กระเด็น ใช่
โอ้โห จะเวอร์กันไปแล้ว
เป็นแบบไม้หวดให้กระเด็น
อืม โอ้โห มีของกินเต็มเลย
กระเด็นกับไฟไม้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่น่านะ ดูดิ ว่าข้างในมีอะไรอีกเปล่า
ต้องเขียนเยอะเธอมึงเบ้ย
เอาไปเลย
ขอเก็บไว้สัก หน่อยสักหน่อย เนื้อหมูเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันละกันผมเก็บไปก่อน
โอเค เหมือนด้านในมันจะเป็น clay หมดเลย
ใช่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ
หรือมันจะซ่อนไว้เปล่าครับ แบบสมมุติว่า โอ้โห แบบมีทั้งหมด ร้อยบล็อก แล้วมันมีอยู่หนึ่งบล็อกที่เป็นอย่างอื่น rare item อะไรเงี้ย เราต้องขุดให้หมดให้เจออย่างงี้ป่ะ มีไหมพี่คิดว่ามีไหม
มันก็จะโหดมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะแบบ
<laughs>
ขุดหมดนี่รู้เรื่องอ่ะบอกเลย
เออ
ไม่น่านะผมว่า
อันนี้เนาะน่าจะเป็น volcano เนาะ
ใช่โวเคโน
อืม
ผมว่าไม่น่ามีอ่ะ
โอเค งั้นเราก็ เราเชื่อ เราเชื่อ
เอาไว้ quest สุดท้ายนั่นแหละไอ้ที่น่าสงสัยที่สุดอะอะไรนะที่บอกว่าให้หาอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้จัก
อ๋อ เออ
แค่อาจจะแบบมีอะไรอยู่ใต้ลาวา
Secret อ๋อ
เปล่าแอบปิด
ลงไปดูเหรอ
โอเค อยู่ได้ยังไงวะ มันไม่น่าจะมีอะไรอะมั้ง
ไม่แน่ไม่แน่
กลับไปให้หมดเลยแล้วกันอะ ไอ้ก็เคนะครับ อยู่ใต้ลาวา
เออ
<laughs> ไม่มีครับ
<laughs> โอเค
แหมคิดมากไป
ใช่
มากไปนะมนุษย์ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะครับ
โอเคครับ
เราก็ต้องออกจากที่นี่ ทางไหนล่ะ ผมจำทางไม่ได้
ทางนี้ทางนี้ ทางนู้นทางนู้น
ทางนั้นทางนู้น ทางนี้
<laughs> ทางนู้นทางนั้น นี่ใช่ทางนี้ปะ ไม่ใช่เหรอ อ้าวอ๋อทางนู้นทางนู้นใช่ปะ
ละละ
เอ๊ะ
ทางนู้นทางนั้นทางนี้ทาง
เออทางไหนนะลืม
ว่าแล้วทางเนี้ย
ลืมเหมือนกัน
ทางนี้
อ๋อเออ เรียบร้อย
ทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนู้น
<laughs> อืม
เกาะทองไงเกาะทอง